ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิว ส่งงาน หน้าไม้ยิงปลานะครับ ก็เป็นงานทั้งหมด 6 กระบอกนะครับ งานเป็นงานไม้ประดู่นะครับ เริ่มจากกระบอกแรกนะครับของ ช่างแหวงนะครับพี่แสวงจากชลบุรี ติดต่อผมมาทางเบอร์โทรนะครับ ก็น่าจะติดตามผมใน YouTube นะครับ ลูกดอก 6 มิลปืนยาว 70 เซนนะครับ จุดนี้ไว้ร้อยเชือก ลูกดอก 6 มิลเงี่ยงพับ ผมทำเองนะครับทำเองทุกอัน ไกมีเซฟนะครับ อันนี้ผมทำให้มันฝืดนะครับ เวลาเราใช้งานมันจะได้ ไม่ไหลนะครับ เรามาดูน้ำหนักตัวนี้กันครับปืนยาว 70 เซน ประมาณกิโล2 ขีดนะครับ ปืนยาว 70 เซน ความยาวผมวัดจาก ตรงท้ายไปถึง จุดนี้นะครับ ประมาณ 70 ผมใช้มาตรวัดแบบนี้นะครับ ไม่ได้วัดตรงปลายลูกดอกนะครับ ตัวนี้ของพี่เสกสรรนะครับไกโยง 60 เซน จับกลาง พี่เสกสรรจาก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ จังหวัดนครนายก มาดูน้ำหนักตัวนี้กันนะครับ ประมาณกิโล กว่าๆนะครับ ประมาณกิโลครึ่ง ลูกดอก 6 มิล แล้วก็มีลูกดอก สั่งเพิ่มอีก 1 ดอกนะครับ ยาว 75 เซน ตัวนี้ของ พี่สุรัตน์นะครับจากขอนแก่น ไก่โยง 70 เซนจับกลาง ไกโยงระบบนี้นะครับ ตัวเซฟมีสปริงนะครับ เป็นไกโยงตัวที่ ดีที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันนะครับน้ำหนักไกโยง70เซน หนักไหม ประมาณนี้นะครับหน่วยวัดเป็นกรัมนะครับ ท่านที่จะสั่งไกโยงนะครับ ระยะโยงไม่จำกัดนะครับอยากโยงสั้นโยงยาว ได้หมดนะครับ เพราะว่าผมสั่งไกมาผมก็สั่งตัวสั้นสุดนะครับผมมาทำตัว เหล็กโยงใหม่ อันนี้ ของพี่เสกสรรจาก ติดต่อผมในเพจนะครับอันนี้ของพี่สุรัตน์ น่าจะดูจาก YouTube นะครับติดต่อมาทางไลน์ อันนี้ของ พี่พลดอนนะครับ ลูกดอก ติดต่อมาทางเพจอันนี้ ส่วนตัวนี้ เป็นปืนดำยิง65เซนนะครับ พิเศษนะครับ ใส่ไก ตัวแพงนะครับ ไกเหมือนที่ผมใช้อยู่ ไกตัวนี้จะนิ่มกว่าพวกไกตลาดนะครับเพราะคนละระบบการล็อก ใส่ยาง14มิลสีเหลืองนะครับ แรงนะครับ ผมก็ใช้ยางเหลืองแบบนี้นะครับแบบนั้นนะครับ แล้วก็ใส่ตัวร้อยสาย เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้65เซนนะครับ มาดูน้ำหนักกัน ประมาณ กิโลกว่าๆนะครับ ส่วนตัวนี้2ตัวเป็น งาน50เซนนะครับ เป็นปืนสั้น เน้นยิงปลาเล็กนะครับ ปลาใหญ่ก็ แล้วแต่ความสามารถของ คนใช้นะครับ ลูกดอก5มิลยาง10ตัวนี้เป็นยาง12มิลนะครับไม่ใช่13มิลตัวนี้จะเป็น13มิลสีน้ำเงิน ตอนนี้ก็ราคา800บาทก็ คุณภาพก็จะ drop ลง กว่าพวกนี้นะครับ ในราคา800บาทนะครับ ยาง 12 มิล 3 เส้น ลูกดอกก็ปกตินะครับ เหมือนเพื่อน แต่เป็นไกธรรมดาไม่มีแขนเกี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นไกที่ทำได้ราคาถูก เพราะว่าไกตัวนี้เป็นของผมสั่งตัดมาเองนะครับ ตอนนี้ก็เกือบหมดแล้วนะครับ เหลืออยู่ 2 ตัว สำหรับไกที่ผมทำมาเองนะครับ มันเป็นไกที่ผิดพลาดนะครับ ตามจริงมันต้องเป็นไกแขนเกี่ยวนะครับ พอดีช่างเขาตัดมาผิดนะครับ ผมหมดไปเกือบหมื่นนะครับสำหรับไกชุดนี้ ได้แค่ไกธรรมดามานะครับ โอ้ เสียความรู้สึก อันนี้ก็เจ้าเดียวกันนะครับ ที่สั่งมาพร้อมกัน อันละ 800 บาท แล้วก็มีหน้ากากอันนึง อันนี้ผมสั่งมาเก็บไว้นานแล้วนะครับ ปกติไม่ได้เอามาขายนะครับ พอดีว่าผมมี ผมเลย เขาถามก็เลยขายให้นะครับ เป็นหน้ากากใหม่ เป็นยางซิลิโคนนะครับ นิ่มๆ คุณภาพเทียบกับแปซิฟิกแล้วผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับ เป็นหน้ากากจากจีนนะครับ ใน Lazada ก็มีก็ไปหาเลือกหาสั่งกันเอานะครับ ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ก็คุณภาพก็ดีนะครับ กระจกหนา เป็นกระจก temper กระจก temper ก็กระจกนิรภัยนั่นแหละครับ กระจกที่เขาอบมาแล้ว ไม่รู้ว่า temper จริงหรือเปล่านะครับ แต่ใช้ได้ดีนะครับ ผมก็ใช้อยู่ 2 อัน เป็นหน้ากากจากจีนจาก Lazada นะครับ ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ก็เลือกดูดีๆนะครับ เลื่อนดูรูปดูรีวิวดีๆ ก็งานประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นงานคนรู้จักกันนะครับ เขาสั่งมา อันนี้เป็นงานของน้องชายในทีมงานนะครับ เราต้องการปืนแรงกว่าเดิม ยิงหลุดบ่อยนะครับ ก็วันนี้เตรียมส่งนะครับ ให้เป็นภาพประมาณนี้นะครับ งานผมค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่าผมทำคนเดียว ทำคนเดียวจริงๆนะครับ งานนี้ก็จะน่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ที่ผมช้ามา ก็เพิ่งได้มาส่งวันนี้นะครับ รูปแบบก็จะ ค่อยปรับค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ราคาก็ยัง เท่าเดิมอยู่นะครับ ก็คิดเรื่องราคาอยู่นะครับ ตอนนี้เพราะ อุปกรณ์ก็ราคาแพงขึ้นนะครับ มีที่ราคาแพงขึ้นก็เป็นพวกเหล็ก ทำลูกดอกนะครับ เส้นหนึ่งเกือบ100นะครับ มันก็100กว่า ส่วนไม้ตอนนี้ผมยัง ไม่ได้ไม้มานะครับ ต้องซื้ออย่างเดียว ก็ราคาก็จะบวกเพิ่มค่าไม้นะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ไม้แบบไม้ทั้งต้นเป็นราคาถูกมานะครับ ก็ต้องซื้อเขาแผ่นละ 400-500 ก็ต้องขอบวกเพิ่มค่าไม้นะครับ สำหรับท่านที่จะสั่งมาใหม่ ตอนนี้คิวก็มี ค้างอยู่2คิวนะครับ จะส่งหลังสงกรานต์ ก็มีของพี่ หนุ่ย กับของพี่ อีกท่านหนึ่งที่รู้จักกันแกสั่งผมมานะครับ เป็น ปืนดำยิงในงบ 1,500 พอดี แกสั่งผมมาแล้ว ผมลืมนะครับ ลืมสนิทเลย ก็จะส่งหลังสงกรานต์นะครับ ชุดนี้จะส่งวันนี้นะครับ วันที่ 10 เมษายนวันนี้นะครับ จะมีของพี่สุรัตน์คนเดียวที่จะส่งหลังสงกรานต์นะครับ เพราะว่า แกติดธุระไม่ว่างนะครับ ก็ สินค้าเก็บปลายทางได้ตลอดนะครับ ไปรษณีย์เคอรี่ก็ได้นะครับ แต่จริงๆผมสะดวกไปรษณีย์มากกว่านะครับ ก็เคอรี่ค่าส่งค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ก็ จบรีวิวเท่านี้นะครับ ตะกี้ผมลืมบอกเรื่องราคาไปนะครับ ตอนนี้ งานดำยิง 70 เซนลูกดอก 6 มิล ราคาประมาณ 1,900 มีบวกลบนะครับ ช่วงนี้ ยังเป็นไม้ที่ต้องซื้อเข้ามานะครับ ก็ มาลองคุยกันนะครับว่า น่าจะได้ที่ราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ งานกระโยง 60 เซนนะครับ ลูกดอก 6 มิล ราคาก็ประมาณพัน น่าจะประมาณ 1,700 นี่แหละมั้งครับ เพราะตัวนี้รวมลูกดอกเพิ่มก็เป็น 1,980 ตัวนี้งานกระโยง 70 เซนนะครับ 1,900 บาท ลูกดอก 6 มิล ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ 2,100 บาท ที่ถ้าใครจะสั่งพิเศษก็ request มาได้นะครับ อยากจะใส่ยาง 14 มิล เดี๋ยวหมดยางชุดนี้ผมก็จะเปลี่ยนออกหมดแล้วนะครับ หมดยางชุดสีน้ำเงิน ผมจะเปลี่ยนเป็นยาง 14 มิลทั้งหมดนะครับ จะมีแค่ปืนเล็กที่ใช้ยางเส้นเล็ก ตัวนี้ตัวละ 800 บาท ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนรายละเอียดติดต่อผมจะลงไว้ท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม